เอาละทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมI am cat ซึ่งเกมนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นแมวเป้านะครับนะ แล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย ไม่ต้องห่วงนะครับนะ ข้างล่างมีภารกิจให้ทำนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ทำเราจะเล่นตามแบบ ตามเสียงเรียกร้องหัวใจ ตอนนี้เราเจอยายแล้วนะครับนะ ตอนนี้เรามาเจอยายแล้วยายตื่นแล้วยายตื่นแล้วยายตื่นแล้ว เอา รู้สึกว่าตอนนี้ยายกำลังจะบ่นแล้วนะครับนะ เอาฟังไม่รู้เรื่องโว้ยพูดมากอย่างนี้ก็พูดมากก็ ปาใส่แม่งเลย ดูเหมือนว่ายายจะสลบไปนะครับนะเดี๋ยวเราจูงคอยาย จูงไปไหนดี ได้การละเล่นอยู่ชั้น2นี่แหละ
And his name is John C.
ลงท่าสวยมากเมื่อกี้ผมให้10เต็ม10เลย เดี๋ยวเรารอให้ยายตื่นก่อน โอ้ยายตื่นแล้วยายตื่นแล้วตื่นแล้วก็โดดใส่แม่งเลย ถ้าเราโดนยายตีมันจะเป็นไงวะ โอ้ โอ้ นี่เลยปังต่อ ชูปึ๊บปึ๊บ ต่อไปนะครับนะไปหยิบมีดมา คอยายไม่โคตรแข็งอะใส่พระอะไรวะ ไม่ยายจะทำอย่างนี้ โอ้นี่ยายชอบกินเบียร์เปล่ากินเบียร์ไหมยายกินเบียร์ไหมกินเบียร์ไหมกินเบียร์ไหมไม่ตอบไม่ตอบ เอาล่ะครับนะนั่นก็เป็นการสวมบทบาทเป็นแมวเวรนะแล้วก็ กับยายคนหนึ่ง ซึ่งให้ยายไปพักบ้างนะกวนยายไปเยอะละสงสารยาย